สวัสดีค่ะ แพร Sigumz นะคะ ก็วันนี้มาร่วมกิจกรรม The Voice <laughs> ร้องไม่เพราะแต่อยากเล่นด้วยนะ ก็วันนี้พา นี่เด็กๆข้างหลังแล้วก็นี่น้อง ซี ทู เห็นอย่างนี้รู้แล้วใช่ไหมจะร้องเพลงอะไร เพิ่งร้องซ้อมวันนี้แหละ <laughs> ก็นะคะ ไม่ต้องอะไรมากฝากด้วยแพรนะเบอร์สิบเอ็ดนะคะ ไปฟังกันเลยดีกว่าว่า จะร้องอะไรเจ็ดโมงเช้าก็เหมือนเดิมๆเราต้องเริ่มงาน ตั้งแต่เช็ดถูบ้านให้สะอาดเอี่ยมไป ขัดขันเงาซักผ้าและปัดถูให้สดใส กว่าอีกทีแล้วไม่เท่าไรก็เจ็ดโมงสิบห้าจะอ่านหนังสือสักเล่ม แล้วก็มีต่อสองสามจะแต่งเติมสีสวยงาม ไว้โชว์ในแกลเลอรี่ จะเล่นกีตาร์นิดติ้งเข้าครัวและพายทุกที โอ้ชีวิตเรานี้จะเริ่มเมื่อไรบ่ายวันนี้เกมปาลูกดอกทำขนมอบเล่น เปเปอร์มาเช่แล้วเต้นบัลเล่เล่นหมากรุก ปั้นมาไหพากเสียงและจุ่มเทียนก็หมดมุก กลมและลูกวาดลายปีนและป่าย ตัดกระโปรงจะอ่านหนังสือซ้ำอีก ก็ไม่ได้รีบได้ร้อนระบายผนังเพิ่มก่อน คิดว่ายังมีที่เหลือ เสร็จแล้วก็แปรงและแปรงและแปรงแต่งผมทุกที ติดอยู่ข้างในนี้มันแสนน่าเบื่อ ชีวิตเราชีวิตเราชีวิตเราไม่รู้ชีวิตเราจะเริ่มเมื่อไร และคืนพรุ่งนี้ จะมีแสงล่องลอย อย่างที่เฝ้าคอยทุกวันเกิดฉันนั่นไง กลางแสงวับวาว จะงามสักเท่าไร วันนี้และแม่คงยอมให้เราไป เห็นกับตา เย้ จบไปแล้วนะคะ ขอบคุณนะคะ ฝากด้วยนะ แพรนัมเบอร์สิบเอ็ดค่ะ ขอบคุณค่ะ